ไม่ต้องแบบไปคาดเดากันให้เสียเวลาครับ ล่าสุด Tim Cook ซี อี โอ ของ Apple ได้โพสต์ใน X เรียบร้อยว่าวันที่จะเปิดตัวสินค้าใหม่เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นวันที่เท่าไหร่ สรุปก็คือเป็นวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าในสัปดาห์หน้านะ Tim Cook เขาโพสต์ใน X นะครับว่าเตรียมพบสมาชิกใหม่ของครอบครัวในวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ พร้อมแฮชแท็กคำว่า Apple Launch แต่ไม่ได้บอกนะว่าเปิดตัวกี่โมง หากมาดูวิธีการเปิดตัวของ Apple นะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย Apple ได้เปิดตัวหูฟัง Powerbeats Pro ทู ตัวหนึ่งออกมา เวลาที่เปิดของที่อเมริกาจะอยู่สักประมาณสัก เจ็ดแปด โมงเช้าบ้านเขา ถ้าที่เป็นบ้านเราก็ประมาณสัก สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ดังนั้นในวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ผมคิดว่าสินค้าใหม่เนี่ยน่าจะเปิดตัวประมาณสักอ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มบ้านเรา แต่ไม่รู้ว่าเวลากี่โมงจะเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้นะ แต่ส่วนตัวผมแล้วก็ทีมงานในโมเนี่ยเรารอ standby อยู่แล้วว่าจะมีอะไรเปิดตัวในสัปดาห์หน้าบ้าง อ่ามาย้อนดูกันก่อนว่าแบบในภาพกราฟิกเนี่ยมันบอกถึงอะไรเราบ้าง ถ้าเราดูเร็วๆเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบโลโก้ Apple โลโก้ Apple ตัวหนึ่งอยู่ในเป็นวงกลมเหมือนบอลลูนเนาะ แล้วก็เป็นภาพพื้นหลังเป็น gradient สีเทา แต่จุดที่ผมสนใจอย่างแรกนะ หลายคนอาจจะ ไม่ไม่ได้สังเกตดู wallpaper เนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นภาพพื้นหลังของ Mac ป่ะ กับของ iPad Pro อย่างเงี้ยเออมันก็สื่อได้หลายอย่างนะ บางคือหลายๆครั้งเนี่ย Apple ไม่ได้แบบ เปิดตัวสินค้าใหม่ตามสีตามกราฟิกที่ที่บอกหรอกครับ แต่ว่ามันก็เป็นการอนุมานให้เราเข้าใจว่าเออมันอาจจะมีสินค้าอื่นๆ นอกจาก iPhone SE เปิดตัวก็ได้ ที่เก็งๆกันไว้ก็จะเป็นตัว iPad Air แล้วก็ MacBook Air อันนี้ก็รอดูกัน อีกข้อหนึ่งเนี่ย Mark Gurman เขาตั้งข้อสังเกตว่าไอ้วงกลมเนี่ยมันเหมือนกับ AirTag แล้วก็มีโลโก้ Apple อยู่ตรงกลาง อาจจะเป็น AirTag รุ่นใหม่ แต่ Mark Gurman เองเนี่ยเขาก็บอกว่า Apple หรือว่า Tim Cook เนี่ยไม่น่าลงทุนทำ promo ขนาดนี้นะ เพื่อจะเปิดตัวสินค้าใหม่ในราคาพันกว่าบาทแค่ตัวเดียว ดังนั้นมันอาจจะเป็นแค่เป็นกราฟิกที่สื่อถึง mood ของเขาซะมากกว่านะ เดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆก่อนว่าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์หรือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีอะไรเปิดตัวบ้าง ก็ก่อนที่จะเข้าไปพูดเนี่ยเดี๋ยวย้อนกลับไปแป๊บนึง หลายคนอาจจะดราม่าว่าอ้าวก็รอมาทั้งสัปดาห์สรุปสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรเปิดตัวเลย เริ่มต้นเนี่ยมันมาจากมาร์คเกอร์แมนแหละมาร์คเกอร์แมนคือใครมาร์คเกอร์แมนก็คือเป็นอ่าเป็นนักข่าวของบลูมเบิร์กครับเป็นคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวลือของ Apple ค่อนข้างแม่นยำดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเราเนี่ยมักจะเชื่อเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าทีแรกนะเขาบอกว่าภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์ของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า Apple จะเปิดตัวสินค้าใหม่ก็คือ iPhone SE แต่ผ่านมาถึงตอนนี้ก็คือยังไม่มีเลย ล่าสุดเมื่อไม่นานมาเนี่ยเขาได้อัปเดตครับว่า iPhone SE เนี่ยอาจจะเปิดตัวอีกทีเนี่ยก็คือสัปดาห์หน้า ซึ่งมันก็เหมือนกับที่ Tim Cook ประกาศเลยก็คือวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ดังนั้นใครที่รอในสัปดาห์นี้สัปดาห์ของวันที่ สิบเนี่ยคือลืมไปได้เลย รอดูสัปดาห์หน้าดีกว่า สินค้าที่คาดว่าจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ อย่าง หลายคนก็จับตามองหลายอย่างเลยครับ ตัวแรกที่น่าจะเปิดตัวแน่นอนก็คือ iPhone SE รุ่นที่ สี่ ผม recap สเปคคร่าวๆจริงๆอ่ะผมทำคลิปอธิบายไว้ค่อนข้างเยอะแล้วก็กลับไปดูกันได้ iPhone SE สี่ เนี่ยข่าวลือบอกว่าจะใช้ดีไซน์เหมือนกับ iPhone สิบสี่ ใช้หน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดหนึ่ง นิ้ว อาจจะเป็นรอยบากมากกว่า Dynamic Island นะครับ ด้านข้างก็มีปุ่มสีส้มเพิ่มเสียงลดเสียง มีปุ่ม Power ไม่มีปุ่ม Action แล้วก็ Camera Control เหมือนกับ iPhone สิบหก ส่วนพอร์ตนะครับเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C จุดที่เปลี่ยนแปลงไปของ iPhone SE สี่ แม้จะใช้ดีไซน์เหมือนกับ iPhone สิบสี่ ก็คือใช้กล้องหลังตัวเดียว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่ไม่รู้ว่าเป็น Fusion Camera หรือไม่ในสเปคภายในครับก็จะใช้ชิป เอ สิบแปด แรม แปด กิกะไบต์ และใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี ตัวแรกของ Apple และ iPhone SE สี่ เนี่ยอาจจะรองรับ Apple Intelligence ด้วย เพราะว่าใช้ แรม แปด แล้วก็ชิป เอ สิบแปด นะ อันนี้ก็คือตัวแรกที่มีโอกาสเปิดตัว ตัวที่สองก็คือ AirTag อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมคิดว่าไม่น่ามีการเปิดตัว ถ้าจะเปิดตัวเนี่ยอาจจะแบบเป็นรุ่นที่อัปเกรดชิปใหม่ก็ได้ แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่น่าไม่น่าจะเปิดตัวครับ อีกตัวหนึ่งที่หลายคนอาจมองข้าม มันมีคำที่ Tim Cook เขาบอกว่าเตรียมพบสมาชิกใหม่ของครอบครัว มันอาจจะหมายถึงสินค้ารายใหม่ก็ได้ สินค้ารายใหม่ของ Apple ตัวหนึ่งเนี่ยที่มันมีข่าวลือมานาน แล้วมีโอกาสจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็คืออุปกรณ์ Smart Hub นะ Smart Hub เนี่ยเราได้ยินข่าวลืออยู่ สอง แบบ แบบแรกก็คือเป็นลำโพงเหมือน HomePod มีแขนกลแล้วก็เหมือนจอ iPad ติดอยู่ สามารถหันหน้าไปมาได้ อันนี้คือตัวแรกที่ที่พูดถึงกันว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอ่าเป็นเหมือนหน้าจอ iPad นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือน iPad เอาไว้แบบติดฝาผนังก็ได้นะครับ เอาไว้วางบนโต๊ะก็ได้ เป็นอุปกรณ์ศูนย์กลางควบคุมอุปกรณ์ smart home ในบ้าน ก็คือเอาไว้ใช้ควบคุมอุปกรณ์ smart home นั่นเอง สองตัวนี้ก็มีโอกาสที่เปิดตัวเหมือนกัน แต่ผมคิดว่า Apple ถ้าจะเปิดตัวสิ่งใหม่ขนาดนี้เขาคงไม่มาเปิดตัวแบบผ่านเว็บไซต์อีเวนต์เล็กๆอย่างนี้หรอก เขาอาจจะเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี มากกว่า ดังนั้นเนี่ย Smart Hub เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่เกิดขึ้น ต่อมาก็คือ MacBook Air Chip เอ็ม โฟร์ ตัวนี้มีข่าวลือมาตลอด MacBook Air Chip เอ็ม โฟร์ เนี่ยมีโอกาสเปิดตัวนะครับ อันนี้ผมผมผมคิดว่าน่าจะเปิดตัวไม่สัปดาห์หน้าก็เร็วๆนี้อาจจะเป็นเดือนมีนาก็ได้ ดีไซน์เหมือนเดิมครับ มีหน้าจอ สิบสี่ นิ้วแล้วก็ สิบห้า นิ้ว ใช้ชิป เอ็ม โฟร์ อัปเกรดเป็นชิปใหม่เท่านั้นเอง ต่อมาก็จะเป็นตัว iPad Air ครับ iPad Air เนี่ยโอ้โหข่าวลือนี่ตีกันยับเลยครับ บางข่าวลือบอกว่าจะใช้ชิป เอ็ม ทรี อีกบางข่าวลือบอกว่าจะใช้ชิป เอ็ม โฟร์ เหมือน iPad Pro เลยนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า iPad Air เนี่ยน่าจะเป็นการอัปเกรดสเปค แต่ว่าคงจะไม่ถึงกับการใช้ชิปเท่ากับตัว iPad Pro หรอก อาจจะใช้ตัวชิป เอ็ม ทรี อย่าลืมนะครับว่า iPad ที่ขายในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีรุ่นไหนนะครับที่ใช้ชิป เอ็ม ทรี ดังนั้น iPad Air รุ่นใหม่อาจจะใช้ชิป เอ็ม ทรี ก็ได้ ดีไซน์ก็จะเหมือนเดิมครับ มีหน้าจอ สอง หน้าจอก็คือ สิบเอ็ด นิ้วแล้วก็ สิบสาม นิ้ว อีกตัวหนึ่งที่มีโอกาสจะเปิดตัวในต้นปีนี้ก็คือ iPad รุ่นเริ่มต้นก็คือ iPad สิบเอ็ด ที่ข่าวลือก็ตีกันยับเหมือนกัน บางข่าวลือบอกว่า โอ้โห iPad สิบเอ็ด รุ่นใหม่นะครับ ตัวเริ่มต้นรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้ชิป เอ สิบแปด เหมือนกับ iPhone สิบหก โอ้โห อันนี้ก็แบบตื่นเต้นมาก รองรับ Apple Intelligence ด้วย อีกบางข่าวลือบอกว่าน่าจะใช้ชิป เอ สิบเจ็ด Pro นะ เหมือนกับตัว iPad mini ชิป เอ สิบเจ็ด Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วก็ดีไซน์ก็คงเดิมนั่นแหละ แต่อัปเกรดชิปใหม่เพิ่มแรมเป็น แปด กิกเพื่อให้ใช้ Apple Intelligence ได้ แต่ข่าวลือล่าสุดนี่บอกว่าไม่มีทางได้ใช้แค่ชิป เอ สิบหก Bionic เท่านั้น และยังไม่รองรับ Apple Intelligence อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าจะมีอะไรเปิดตัวก็จับตาดูกันให้ดีนะครับ ก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวผมก็จะรายงานให้ทราบอีกที แล้วเจอกันวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานiMoDด้วย คลิปนี้ผมเต้นiMoDขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ